นิกนี้มีอะไรเพิ่มเติม อยากให้ขยายคลินิกครับ ให้มันใหญ่กว่านี้อีก เพราะว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ย คือดีที่สุดอะง่ายๆนะครับ คือถ้าพื้นที่ได้มากกว่านี้ก็จะได้ดูแลชาวบ้าน ดูแลประชาชนย่านนี้ได้มากยิ่งขึ้นครับ
ก่อนที่จะมีที่นี่เนี่ยพวกเราไปรับบริการที่ไหนกัน
ก็โรงพยาบาลรัฐส่วนมากที่มีสิทธิ์ ของใคร ใครมีสิทธิ์มีศูนย์28มีโรงพยาบาลตากสินมีโรงพยาบาลทหารเรือก็แล้วแต่ที่เขาไปลงสิทธิ์กันแหละครับ นี่เราไม่ทราบว่าใครมีสิทธิ์ตรงไหนบ้างอย่างไร
แล้วของพี่อยู่โรงพยาบาล
ของผม จริงจริงๆผมไม่ได้ใช้สิทธิ์อย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ประกันของลูกๆทำไว้ให้เงี้ยครับ
แล้วชาว ชุมชนมาคุยกับพี่เรื่องนี้อะไรยังไงบ้าง
ก็มี ชาวชุมชนเนี่ยก็จะพูดถึงคลินิกเนี้ย ในด้าน ดี ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะช่วยเหลือด้าน สุขภาพแล้ว ด้านดูแลร่างกายแล้ว ยังมีเขา มันช่วยทุกมิติอะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอให้หายเจ็บป่วยกันนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดเขาให้ขยายพื้นที่อาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่มันกว้างกว่านี้แล้วก็มีพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่จอดรถ
ใช่ครับ
รบกวนอนุญาตขอชื่อ ชื่อพี่อะค่ะ
อ๋อให้พิมพ์ไป
ใช่ค่ะ
ขยายศูนย์ มีหลายจุด ทางนี้หนึ่งมีสองมี
อาจจะอยู่ตรงนี้หรือ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดไปศูนย์28เนี่ยค่ะก็ คนก็จะเข้าแล้วมันก็ไม่ปลอดภัยในส่วนของ มันก็จะมีคนไข้ที่เป็นวัณโรคเพราะว่าเขาเป็น ทั้งสองเขาจะเป็นวัณโรค
ศูนย์28ที่มีหลายโรคมี
บางทีเราไปอย่างเงี้ยแม้เนื้อเข้ามา
โรคเอดส์
อย่าง
แล้วก็โรคทั่วไป หลายอย่าง
ตำแหน่งว่า
อยากไปด้วยกันไหมหรือว่า
ก็อยากไม่งั้นพอเราขึ้นไปปุ๊บเนี่ย คนที่เป็นวัณโรคเขาก็ขึ้นตัวเดียวกับเรา ขึ้นไปก็ชั้นเดียวกันอีกเขาอยู่ข้างในแล้วก็ตอนเอก
ถ้าเรื่องถอนฟันทำฟันเนี่ย จำกัด
ไอ้ของไทย
แต่ถ้าเรื่องทั่วไป ก็ยังมี
ไม่ได้จำกัด
อยากพูดยังไง มากขึ้น
จริงๆผู้ป่วยข้างนอกอะเรา
ขยายได้มันก็น่าขยายปั้นขยายออกไปเป็นตามจุดไป
เฮ้ย
เป็นโซน
กลางพี่พูดไปเป็นประเด็นนะนี่ขยายเนี่ย เป็นประเด็น เป็นประเด็นเลย
คือมันก็ดีฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอให้หายเจ็บป่วยนะคะชุมชนมีแต่ความสุข
ครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนไข้ที่มาใช้บริการข้างนอก